สำหรับทรงผมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับจะเป็นผมของคาฟกาจาก Honkai Star Rail นะครับถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับน่าจะคุ้นกับ character นี้ดีนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ออกมาน่ารักมากๆเลยนะครับและผมทรงนี้นะครับเราจะรับได้จาก map ของ Cameraman Race Simulator นะครับ สำหรับขั้นตอนในการรับนะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ Free ยู จี ซี ได้เลยนะครับและตัวผมของคาฟกานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจำนวนที่มาแจกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นด้วยกันนะสำหรับ quest ในการทำนะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยให้เราเล่นใน map นี้จนกว่าจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งการออกจาก map นะครับเวลาที่เราสะสมไว้เนี่ยมันจะไม่หายไปไหนนะ แล้วข้อสองนะครับจะต้องทำการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฟองนะครับและในช่วงนี้ครับทาง Roblox เนี่ยทำการเปลี่ยนกฎในการอัพ ยู จี ซี ใหม่นะทำให้น้องๆเนี่ยจะได้ไอเทมเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย และจำนวนก็จะมีน้อยด้วยนะครับปกติใน map นี้จะแจกเป็นพันชิ้นเลยนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับในการล่าไอเทมกันต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนในการฟักไข่นะครับมาที่โซน A ตรงนี้ได้เลยนะครับให้เรานำถ้วยรางวัลจากการวิ่งแข่งนะครับมาฟักไข่ที่โซนนี้ได้เลยครับกด auto กันยาวๆไปเลยนะครับ เจ็ดพัน กว่าฟองเนี่ยแล้วถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้นะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ